ก็สบายใจขึ้นค่ะเพราะว่ามันก็สามารถเอาไปยื่นได้แล้ว
ก็รู้สึกดีใจครับกับผลตรวจที่ออกมาเราเชื่อมั่นในตัวลูกสาวเราอยู่แล้วว่าเขาไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ประมาณนานเนาะ
ค่ะ
ไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ
ไม่มี
ดูอะไรคะ
หนูมีความสบายใจไหม
ก็สบายใจขึ้นค่ะเพราะว่ามันก็สามารถเอาไปยื่นได้แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ แค่นี้เลย
เครียดไหมตอนแรกเครียด
ตอนแรกเครียดไหมก็นิดหนึ่งค่ะว่ามันจะจางไปหรือยังแต่ว่าก็ผลก็ออกมาดีแล้วค่ะก็ สบายใจขึ้น
ก็ดีใจครับที่ผลตรวจออกมาเนาะเป็นลบเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเราเชื่อมั่นในตัวลูกสาวเราอยู่แล้วว่าเขาไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่า เราดูแลกันมาตั้งแต่เล็ก จนโตจนตอนเนี้ยเราไปไหนมาไหนก็ด้วยกัน มาทำงานมาอะไรเงี้ยก็อยู่ด้วยกันไปเรียนไปรับไปส่งกันตลอดเราก็เชื่อมั่นอยู่ว่า ยังไงเขาไม่ไปยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วเพราะว่าผมว่าเขา รู้โทษรู้ผิดชอบอ่ะเอางี้ดีกว่าง่ายๆแต่ก็รู้สึกดีใจครับกับผลตรวจที่ออกมาก็จะได้ดำเนินการต่อไปตามขั้นตอนของทางมขมหาลัยที่เขาจะรับสัมภาษณ์ในวันที่31นี้นะครับ ก็ตัวของผลิตภัณฑ์เองเนาะมันก็เดี๋ยวก็ดูผลของการตรวจเนาะว่ายังไงก็คือขึ้นอยู่กับตามทางศูนย์ที่เขาเอาไปตรวจนะครับเดี๋ยวเขาก็ออกมายืนยันเองว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเอง
จะมีส่วนผสม
ใช่ ก็ให้เป็นไปตามผลอะผลของทางวิทยาศาสตร์ที่เขาจะตรวจสอบออกมาแล้วกันครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ